เข้าใหม่ครับโฉมนี้อึดคุ้มทนและราคาถูกครับ 359,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 5,900 ถึง 6,000 ครับ แต่สภาพกริบครับ ไมล์ก็ไม่เยอะนะแสนนิดๆนะครับแสนต้นๆ เฉลี่ยใช้งานต่อวันประมาณสัก 50 โลครับ ใครหาอัลติสสักคันนะครับ อึดคุ้มทนผมแนะนำโฉมนี้นะครับ ขับดี maintenance ถูกครับ ผมรีวิวให้คุณละเอียดนะครับ เหมือนกับพี่ๆมารับชม รถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ใครอยากหาอัลติสราคาประหยัดงบจำกัดแนะนำคันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับ2-3 วันที่ผ่านมาครับมีรถเข้าใหม่เยอะเลยนะครับ ประมาณเกือบเกือบ30 คันเลยนะมีหลากหลายรุ่นนะครับ แต่ช่องนี้นะเป็นช่อง Altis ครับผมหยิบยก Altis ครับที่น่าสนใจมาให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันครับช่วงนี้ Altis ทยอยเข้ามาเยอะส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นโฉม new เนาะโฉมใหม่ครับปีสัก 20นะ20 21 22นะทั้งไฮบริดและเบนซินทั้ง 1.6 และ 1.8 แต่คันนี้นะครับหลุดเข้ามาแค่ 1 คันเองนะเป็นโฉม minor change ครับเดี๋ยวนี้มาไม่บ่อยแล้วเดือนนึงเข้ามาผมว่าประมาณสักไม่เกิน 3 คันนะสำหรับ gen นี้โฉมนี้นะคันนี้ครับได้เป็นปี 2018 ครับแต่ราคาสุดประหยัดและเลขไมล์กำลังดีนะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับสำหรับ Altis ครับโฉม minor change ปี 2018 1.6 รุ่น G ครับทะเบียน 9673 ครับคันนี้ราคาดีด้วยนะเพียงแค่ 359,000 บาทนะครับใครอยากผ่อน Altis แบบฟรีดาวน์นะครับผ่อน rate 6,000 บาทนะ5,900 6,000 นะครับอยู่ที่เครดิตคุณนะครับมาจัดคันนี้ได้เลยนะเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆคุ้มๆครับการันตีได้นะครับแล้วก็ก่อนถ่ายทำนะครับเช็ครอบคันและสภาพดีนะ รถสวยน่าใช้สภาพดีครับเลขไมล์แค่120,000เองรถปี 18 วิ่ง 120,000 เฉลี่ยใช้งานต่อปีนะประมาณ 20,000 โลนะก็เกือบอะประมาณหมื่นปลายๆนะครับเฉลี่ยใช้งานวิ่งต่อวันน่ะไม่เกิน 60 โลครับนะวิ่งวันละประมาณ 50 กว่าโลประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นการใช้งานจริงนะครับไม่ได้จอดนานเกินไปไม่ได้ขับเยอะเกินไปมันคือการใช้งานจริงของเราในชีวิตประจำวันนั่นแหละนะวันละสัก 50-60 โลอะนะเหมือนขับไปรับส่งลูกเนาะขับไปทำงานนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์อาจจะมีขับไปไหนทางไกลบ้างนะต่างจังหวัดบ้างอะไรแบบนี้นะมันคือการใช้งานจริงเฉลี่ยใช้งานต่อวัน 50 โลครับสนใจคันนี้ครับทักเข้ามาหาผมได้โดยตรงนะ065 951 3374 ครับเจนนี้ 1.6G ปี 18-19 คันสุดท้ายแล้วนะครับเข้ามาใหม่แล้วเป็นคันสุดท้ายเพราะว่าก่อนหน้านี้มีสีบรอนซ์มีสีดำครับไปหมดแล้วนะได้ปี 18 ครับไมล์แค่120,000ด้วย 1.6 รุ่น G ครับนึกอะไรไม่ออกครับซื้ออัลติสครับเป็นเก๋งขนาดกลางครับที่การ maintenance ถูกครับนะการ maintenance ถูกคือ มันไม่มีรุ่นไหนถูกกว่านี้แล้วอะนะสำหรับเก๋งกลางนะได้เครื่อง 1,600 Dual VVTi นะครับเจนนี้ก็ใช้มาหลากหลายนะครับการซ่อมที่อู่นะหรือศูนย์บริการมันก็ถูกกว่ายี่ห้ออื่นนะครับอยากได้รถที่อึดคุ้มทนนะครับ maintenance ถูกราคาประหยัดและผ่อนใน rate แค่ 6,000 แนะนำคันนี้นะครับสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะกดเบอร์ครับ065 951 374 ครับ Line @pek152 ครับถ้าคุณโทรเข้าเบอร์นี้ครับ add ไลน์ ID นี้เดี๋ยวตอบแชทเองครับรับสายเองให้คำปรึกษากับพี่ๆด้าน Altis ได้ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะ rate ผ่อน 6,000 นะครับมาเริ่มต้นด้านหน้าครับ โคมไฟครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับก็คือเป็นโคมเดียวอ่ะเขามีทุกอย่างครับมีไฟ daylight ให้เป็นแบบ LED มีไฟเลี้ยวครับมีไฟสูงมีไฟปกติให้ โคมเดียวครบถ้วนนะครับและโฉมนี้นะผมว่ามันเป็น Altis โฉมแรกเลยที่รูปลักษณ์ภายนอกดูสวยนะครับมันเป็นถัดจาก gen ตัวหน้าแบนนะครับตัว gen หน้าแบนก็จะเป็นโฉมเนี่ยแหละแต่ว่าก่อน minor change ผมว่ามันไม่สวยแบบนี้นะครับอันนี้ข้างหน้าดูสวยดูทรงเป็นสปอร์ตนะด้านหน้าครับโครเมียมเป็น2เส้นแบบนี้นะกันชนหน้าครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วมีเป็นสีดำคาดกลางนะครับพวกนี้รถประจำตำแหน่งนะรถเช่าระยะยาวนะครับสันเหลี่ยมคมนะครับสำหรับฝากระโปรงสภาพดีครับแลกรับเข้าใหม่นะยังมีคราบน้ำฝนอยู่นิดๆนะครับกระจกเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวถ้าเป็น gen นี้แนะนำคุณควรซื้อปี 18 ขึ้นไปเนี่ยคันนี้ปี 18 คุณจะได้กระจกเก็บเสียงครับ acoustic glass ถ้า gen หน้าตาแบบนี้แต่คุณซื้อปี 17 ได้กระจกธรรมดาอยู่นะแต่ปี 18 ครับคันนี้กระจกแท้เดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวและได้เป็น acoustic glass ครับลดเสียงรบกวนภายนอกนะครับภาษี 69 เรียบร้อยครับโป่งซุ้มล้อข้างครับแนบชิดสนิทนะเครื่องยนต์ Dual VVTi ครับ 1,600 cc 125 แรงม้าแม็ก 16 ครับลาย two-tone แบบนี้เลย นะสภาพสวยครับแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยกระจกข้างครับพับและปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างครับยืนห่างออกมาสัก 2-3 เมตรครับคุณจะได้เห็นในส่วนของ body นะประตู แล้วก็โป่งซุ้มล้อหลังครับคุณสังเกตไหมมันไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะครับไม่มีรอยบุบใดๆครับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีแน่นอน มาโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับแม็กท้าย นะแม็กล้อหลังไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆครับ body สวยครับนะสนใจคันนี้ครับทักหาผมได้โดยตรงนะครับตามเบอร์ด้านล่าง ID Line ด้านล่างครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายแนะนำคุณโดยตรงเลยอ่ะด้านท้ายตรงนี้ ไฟท้ายเป็น LED light guide ครับนะคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับใครสนใจจองกับผมเดี๋ยวผมติดเซ็นเซอร์ให้นะอะไรที่มันผมรู้สึกว่ามันจำเป็นนะ ใช้แล้วรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะผมจะ ให้คุณเลยอ่ะแบบคุณไม่ต้องร้องขอนะครับดูตามความเหมาะสมนะแต่ถ้าเรื่องสภาพรถ body รถ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำคันเนี้ยได้นะครับแล้วก็ทุกคันนะครับเดี๋ยวผมตรวจรถให้ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวจะมีชิคมาตรวจรถให้คุณอีกชิคคือบริษัทตรวจรถชั้นนำครับของประเทศไทยนะมาตรฐานเยอรมันครับตรวจรถให้คุณ215 จุดค่าตรวจคันละ 1,600 อ่ะเพชรยนต์ออกให้คุณฟรีนะตรวจเสร็จออกเอกสารใบ cer ใบการันตีให้คุณเลยมาครับเช็คด้านท้ายกัน นะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายตรงนี้ให้ดูนี่นะตัวล็อกแบบไฟฟ้าครับมาเช็คครับโครงสร้างนะเช็คก่อนเลยตรงนี้สีต้องด้านๆแบบนี้แหละนะครับมันจะไม่เคลือบเงาแบบเงาเหมือนภายนอกแบบนี้นะถ้าคุณเปิดมาข้างในนะครับเจอเคลือบเงาคุณรู้เลยว่าฝาท้ายมันอาจจะเปลี่ยนนะหรือซ่อมมานะแต่คันนี้ฝาท้ายเดิมแน่นอนครับไฟท้ายยี่ห้อเดิมนะยี่ห้อไทโคอิโตะเดิมๆครับนะโรงงานอยู่แถวเนี้ยปทุมอยุธยานี่แหละนะครับโรงงานผลิต part ให้โตโยต้าหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับ สภาพสวยครับ ด้านบนตรงนี้รูระบายอากาศครับซีลซิลิโคนเรียบๆเดิมๆสีด้านๆเดิมๆแบบนี้เดิม 100%นะครับฝาท้ายของแท้ของเดิมไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะหัวน็อตครับถ่ายจ่อๆให้คุณดูนะครับ แบบนี้เนาะดูจบสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ สนใจอัลติสมือสองครับนะผมรีวิวมาน่าจะเกินพันคันแล้วนะ ดูแป๊บเดียวรู้ครับว่าคันไหนซื้อได้นะคันไหนไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ความไว้วางใจสบายใจด้านอัลติสนะครับทักหาผมได้โดยตรงเลยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ 0659513374 ทักหาส่วนกลางเขา random sales ส่งให้คุณดูแลนะ แต่ถ้าคุณอยากให้ผมดูนะครับชำนาญการด้านอัลติสครับทักมาเบอร์ด้านล่างได้เลย สัญญาครับจะดูแลพี่ๆได้ดีที่สุดนะแล้วก็มีไฟแนนซ์ครับ10สถาบันการเงินรองรับ ออกรถได้จริงทุกอาชีพครับ ด้านท้ายครับโครงสร้างเดิม อันนี้เหล็กจะเป็นสีดำเนาะเนี่ยแบบที่เขาลอกมาอย่างเงี้ยอ่ะเหล็กเป็นสีออกแบบดำๆเทาเข้มอ่ะแล้วเขาก็จะเคลือบครับสีกันสนิม อันนี้คือสีกันสนิมนะ ถ้าคุณเปิดมาด้านในเจอแบบ เหมือนสีดำสีเทาดำพ่นทับ อันนั้นคุณรู้เลยว่าเขาน่าจะโดนท้ายแล้วเขาซ่อมมานะแต่คันนี้เดิมนะฝาท้ายเดิมครับกระจกหน้าเดิมกระจกหลังเดิมโครงสร้างเดิม1,000,000%นะครับสนใจครับใน rate แค่ 359,000เนี่ยได้ปี 18 ไมล์แค่120,000เฉลี่ยใช้งานต่อวันไม่เยอะด้วย ประมาณวันละ 50 โลมันคือการใช้งานจริงนะครับขับรถไปทำงานไปรับส่งลูกไปกลับประมาณนี้แหละต่อวันนะครับคันนี้น่าใช้ครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะ ราคานี้ซื้อได้แน่นอนนะครับ ผ่อนอยู่ 6,000 บาท ตลอดสัญญามีไฟแนนซ์หาคุณหนึ่งบ้านครับ หรือคุณจะซื้อสดก็ทักมาปรึกษากันได้ กุญแจครับเป็นแบบ keyless นะ แบบนี้เห็นไหมจะมีตัว tap พกกุญแจไว้ในตัวครับไม่ต้องกดนะเป็น keyless และภายในครับจะได้เป็นเบาะหนังแล้วได้ push start เรียบร้อย กระจกพับข้างพับและปรับไฟฟ้าครับมีลำโพง tweeter ด้านบนให้แล้ว เบาะหนังสภาพดี นะอันนี้เป็นเบาะหนังสเปคเดิมของเขาเลยอะถ้าเบาะหนังเปลี่ยนนะ มันจะนิ่มนะครับอันนี้มันจะแบบหนาๆแล้ว texture ออกด้านๆหน่อย อันนี้คือหนังของเดิมนะมันเป็นหนังแท้ผสมอะนะเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ก็เป็นมันก็ทนกว่านะ เปลี่ยนใหม่อะตามร้านเบาะมันจะเอาหนังอีกเกรดหนึ่งมานะ มันจะนิ่มกว่านี้ แต่มันจะพังง่ายกว่านะ อันนี้ครับหนาๆด้านๆเห็นไหมที่บอกอ่ะมันเป็น texture เห็นไหมมันเป็นเหมือนลายแบบ เนี่ยผิวช้างใช่ไหมอย่างนี้นะครับ อันนี้เบาะเดิมครับนะไมล์120,000ครับ สภาพสวย เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับ ใครหารถที่อึดคุ้มทนนะ แนะนำอัลติสเลย ไมล์126,000ครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน วิทยุ นะเดี๋ยวเปิดเสียง นะคันนี้ครับ ใครสนใจมาจัดได้นะสำหรับคันนี้นะครับ 0659513374 อ่ะแอร์ครับหมุนมือโอ้โหแบบนี้ทนนะ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านชอบนะ แบบนี้ไม่ต้องดิจิตอลครับ เดี๋ยวมี ระยะยาวมันจะเสียง่ายกว่าอันนี้ครับ ปรับมือง่าย นะครับ มี power outlet ให้คุณนะครับ การลื่นไถลมีพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ Super CVT 7 speed คุณสามารถ change แบบ Tiptronic ครับ บวกลบได้แบบนี้เลยกุญแจเป็น keyless กดค้างเปิดท้ายได้นะครับ keyless แบบนี้เลย แอร์แบ็ก7ใบ คู่หน้าเสา A เข่าคนขับนะครับ ด้านหน้า 5 ด้านหลังอีก 2 คอนโซลสวย เบาะข้างแน่นตึงครับ หาอยู่ครับมาจัดนะคันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังครับได้ Altis ครับ minor change ราคาประหยัดนะครับเบาะหลังโอ้โหสภาพดีมากเบาะหน้าผมว่าตึงแล้วนะแน่นแล้วนะเบาะหลังคุณดูดิ นะหา Altis นะครับโฉม minor change สภาพสวยๆแนะนำคันนี้ครับการันตีคุณว่าไม่ผิดหวังครับสนใจ add ไลน์เข้ามาทักไลน์เข้ามาโทรมาได้นะ0659513374คอนโซลสวยครับไม่มีรอยลอกรอยบุบรอยล่อนนะครับด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆโอ้โหคันเนี่ยผมว่านะรถปี18นะเจ้าของเดิมดูแล้วสาดีนะออกมาใหม่ 870,000 เหลือ 359,000 ผ่อนอยู่ 6,000 นะคุณได้สภาพสวยแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนด้านท้ายครับมี USB A อีกให้คุณอีก2จุดนะนั่งหลังครับเล่นโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวานั่งแบบนี้เข่าไม่ติดนะครับหัวไม่ติดนะสภาพดีนะครับเพดานนี่สะอาดมากนะคันนี้ นะสนใจครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะกดเบอร์ครับ0659513374 Line @pek152 ครับติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงนะให้ดูไฟท้ายแบบ LED light guide สวยไหมนะครับใครชอบมาจัดได้นะสำหรับคันนี้ มาเช็คโครงสร้างรอบคันกันดีกว่านะตะกี้เราดูบอดี้ภายนอกครับโครงสร้างด้านท้ายและภายในไปแล้วนี่รอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆนะ สภาพสวยนะครับถ่ายให้คุณดูละเอียดแล้วนะครับดูจบตัดสินใจได้เลยนะครับคันนี้รีบตัดสินใจก่อนมันจะติดจองนะครับนี่ด้านบนนะครับหลังคาไม่มีรอยบุบนะสีเงาแวบนะครับดูฝั่งนี้ ครับดูฝั่งนี้กัน นี่ กระดูกงูนะสปอนเมนอาร์คมๆชัดๆนะหัวน็อตครับซอกประตูมีแต่คราบฝุ่นนะรถมันเพิ่งเข้านะครับแต่ไม่มีรอยประแจแกะขันไขขยับใดๆสภาพสวยครับข้อต่อ นะถ่ายจ่อๆให้คุณดูแบบละเอียดนะเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับดูจบตัดสินใจได้นะคันนี้ย้ำเลยว่ารีบ ทักเข้ามานะทักมาปรึกษากันเดี๋ยวผมส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมเพราะ gen ประมาณเนี้ย rate ผ่อน 6,000 5,900 เนี่ย มันไม่ได้มาบ่อยๆแล้วนะครับเดือนหนึ่งมาคัน2คัน3คันไม่เกินนี้หรอกนะเพราะว่ามันหมดรุ่นแล้วนะมันหมด gen แล้วนะครับต้องรอคนที่เขาเช่าใช้แบบ 6-7 ปีอะนะแล้วเขาคืนซึ่งส่วนใหญ่นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเขาเช่าใช้ประมาณ4ปี5ปีนะครับไม่เกินนี้หรอก ช่วงหลังก็มี เช่าที่แบบ3ปีเหมือนกันนะระยะสั้นนะครับนี่ รอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอนเมนอาร์คมๆชัดๆนะดึงให้ดูครับกระดูกงูสภาพสวยสภาพเดิม นะครับคันนี้ซื้อได้นะการันตีเลยว่าซื้อได้ครับนะเพราะก่อนถ่ายทำนะเช็คแล้วนะเช็คละเอียดรอบคันต้องบอกงี้ครับ Altis เนี่ยเพชรยนต์มี 50-60 คันผมจะเลือกคันที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าและน่าใช้ที่สุดมาถ่ายให้ก่อนนะดูดิเบาะสวยสภาพตึงครับ อ่ะแผ่นเพลทครับรถปี 18 แท้ๆเลยนี่แผ่นเพลทหัวน็อตนะไม่มีรอยแกะขันแกะขยับใดๆนะบนล่าง หาอยู่รีบมาจัดครับคันนี้การันตีคุณว่าไม่ผิดหวังครับ กระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ภายในสวยนะช้ำน้อยมากเลยอ่ะนะเก็บงานผมว่าแป๊บเดียวอ่ะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามานะครับ รีบทักเข้ามารีบ ปรึกษากันนะครับ ก่อนที่มันจะติดจองนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง มาดูกันต่อนะสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวปรับ ไมค์กันสั่นนิดนึงขออภัยนะครับอ่ะมาดูด้านหน้าครับโฉมนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาเช็คมันง่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลือยเลยไม่มีพลาสติกหุ้มตรงนี้นะครับ นี่ปั๊ม 3L 3R ไฟหน้าโคอิโตะครับ เบ้าโช้คเดิม หัวน็อตนะซอกในครับคุณดูดิ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi ครับ 1,600 cc 125 ม้าเช็คตรงนี้ครับ คานหม้อน้ำหน้าไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะปั๊ม3ปั๊ม3นะครับ ด้านล่างตรงนี้ นี่คานนะครับ ตรงๆ คมๆ ชัดๆเลย ปั๊ม 3R ไฟหน้าเดิมนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะหัวน็อตซอกคุณดูดิ ไม่มีรอยแกะขันแกะขยับใดๆนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับ และสวยเดิมครับแบบนี้นะครับ รีบตัดสินใจก่อนที่รถจะติดจองนะครับ คันนี้มั่นใจว่ายังไงก็ไปนะ เพราะว่า rate นี้ครับ ได้อัลติสครับ ได้เครื่อง1,600นะครับ เครื่องยนต์นี่บล็อกเดียวกับตัวใหม่แหละตัว new เลยนะครับ บล็อกเดียวกันแรงม้าเท่ากันซีซีเท่ากัน แต่คุณได้body โฉมเก่าอยู่ แต่ราคามันประหยัดครับ 359 ปี18ฟรีดาวน์ผ่อน6,500ครับ สนใจคันนี้รีบจัดได้เลยนะ ผ่อนเบาๆ และมาไม่บ่อยแล้ว แล้วสภาพสวยกริบแบบนี้ไม่ผิดหวังครับ สนใจ 0659513374 Line @pek152 ครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ